ในที่สุดก็ได้กลับมาเล่นเซิร์ฟ Gravity ในรอบเกือบ1 ปี จากที่ช่วงแรกงอนที่มังกรแย่งหน้าที่มานาน ได้ข่าวว่านายคลีได้ลืมตาอ้าปากบ้างแล้ว ก็กลับมาเล่นตามเดิม วันนี้ผมก็จะพามาลงดัน Sky Fortress กันนะครับ เราจะมาดูกันว่าไนท์คลีของกลางๆเนี่ยจะโซโล่ได้ดีแค่ไหน โดยครั้งนี้เราจะฆ่าบอสให้ครบทุกตัวเลย โดยผมจะบอก trick ที่ทำให้สามารถเจอบอสได้ครบอยู่ด้วย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเล่นมาสักพักก็คงจะรู้ละ จะกดข้ามเลยก็ได้ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็รอชมกัน โดยเราจะมาดูสิ่งที่ผมแนะนำให้เตรียมเข้าไปด้วย อย่างแรกเลยคือเสื้อธาตุ undead ไว้สู้กับบอสผีพ่อมดทะเล 2 ยาปั๊มหรือจะเป็นยาเด้งเลือดก็ได้ Bloody Knight มันตีแรงแถมแม่นอีกด้วย 3 พุดดิ้งกูยักษ์ทำให้วิ่งเร็ว เอาเข้าไปด้วยก็ดี 4 Token of Sick Field โอกาสได้ใช้สูง 5 ประกันชีวิตกดเถอะ save EXP ของท่านไว้ หลักๆที่จำเป็นก็จะแค่นี้เนาะ ที่เหลือก็บง buff ต่างๆ แล้วแต่สะดวกเลย พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมี cutscene นะครับ บอสก็จะพูดอะไรก็ไม่รู้แหละ น่าเบื่อนะ แล้วก็กดฟังไปครับ ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ โอเคครับ พอจบ cutscene แล้วเราก็ buff อะไรตามปกตินะ เลือดบอสเนี่ยจะประมาณ 1 ล้านนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเร่ง speed ไปบ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะนานเนาะ มอนแต่ละตัวนี่เลือดเยอะทั้งนั้น โอเค จากนั้นให้เราเดินมารอตรงนี้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเกิดมอนนะ ถ้าเรายืนตรงกลางอ่ะ พอเรามายืนตรงขวาเนี่ยเราก็จะไม่โดนลุมนะครับ นี่ก็ตีไปครับ ตีไปเรื่อยๆ มอนเนี่ยจะมี3 wave นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเคลียร์ก่อน2 wave ส่วน wave สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น wave ที่จะมีซอมบี้ drop กุญแจออกมานะครับ โดยกุญแจเนี่ยเราจะสามารถใช้ไปไขห้องบอสต่างๆได้นะครับผม โอเค ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์ wave แรกก่อนนะครับ พอเราเคลียร์ wave หนึ่งแล้วก็ wave ที่2ก็จะเกิดออกมาทันทีนะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าเราไปยืนอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดไปยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยก็อาจจะโดนลุมได้นะครับ โอเค พอมาที่ wave ที่3 สังเกตไหมครับจะมีซอมบี้ที่ว่าเป็น skin ของซอมบี้ Slaughter นะครับ ก็คือให้เราฆ่าตัวนี้แล้วมันจะ drop กุญแจมานะครับผม เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็สามารถกดเข้าไปที่ห้องแรกได้เลย นี่แบบนี้ โอเค ตอนนี้สังเกตไหมครับ ผมจะกด slash where นะครับ กดเป็นคำสั่งนะครับ คือคำสั่งเนี่ยมันจะบอกพิกัดนะครับ ว่าเราอยู่ไหน ซึ่งไอพิกัดตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยจะอยู่ห้องไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำตารางไว้ให้แล้วกัน ก็กดพอดอ่านกันได้เลย โอเค ทีนี้เนี่ยห้องที่ไม่มีบอสเนี่ยเราจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเคลียร์เนี่ยมันก็จะมีสมบัติเป็นรางวัลให้ นะ อันนี้ก็จะเคลียร์ให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็เลือกเปิดกล่อง แล้วมันก็จะได้เป็นของต่างๆนะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรมาก เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้เป็นผลครึ่งนะครับ กินแล้วเลือดกับ SP เนี่ยเพิ่มมาครึ่ง โอเค หลังจากนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะ rebuff ก็ rebuff ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราจะไปต่อเลยนะครับผม โอเค อันนี้ที่บอกว่าให้เอาพุดดิ้งเข้ามาด้วยเนี่ย คือเรากดกินแล้วเราจะวิ่งผ่านพวกซอมบี้ที่ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะว่ามอนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะครับ ให้เราวิ่งไปที่ห้องบอส ที่เราจะไปได้เลย เนี่ยจากพิกัดเมื่อกี้ก็คือบอสก็จะอยู่ห้องนี้นะครับผม ก็พอเข้ามาแล้วก็เคลียร์มอนให้หมดเหมือนเดิมนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปเป็นปัญหาทีหลังถ้าเราไม่เคลียร์ โอเค สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องของบอสวินโกสนะครับ ซึ่งก็นอกจากเลือดเยอะแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะฮะ ก็ใส่เสื้อ Undead ไปด้วย เพราะว่ามันจะมี skill พื้นพิษนะครับ ที่จะทำให้เราติดพิษได้ ถ้าไม่ใส่เสื้อ Undead เนี่ยก็อาจจะโดนเจ็บหนักอยู่นะครับ แต่เราใส่เสื้อ Undead แล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็สามารถยืนตีไปได้ปกติเลย ไม่ได้มี skill อะไรที่น่ากลัว พอเราฆ่าบอสตายแล้วเราก็ rebuff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปที่ห้องบอสต่อไปกัน ก็อย่างที่บอกครับเราไม่ต้องเคลียร์นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะคือผมอ่ะฟาร์มกุญแจไว้แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีกุญแจแล้วใช้ไปหมดแล้วเนี่ย มันจะมีไอ้พวกตัว zombie slaughter ที่ drop กุญแจครับ อยู่ตามห้องต่างๆเนี่ย อยู่ตามชั้นต่างๆเนี่ย คุณสามารถฆ่าแล้วก็เก็บกุญแจมาเพื่อใช้ไปเปิดห้องบอสได้เหมือนกันครับ โอเค พอจบฉากคุยนิดหน่อยก็ไปต่อครับ ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเลย โอเค บอสจะอยู่ห้องนี้ครับ ก็เข้าไป ชั้นนี้จะเป็นตัว Bloody Knight นะครับ ซึ่งก็เคลียร์มอนเหมือนเดิมครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมี trick การต่อสู้อยู่นิดนึงก็คือมันไม่ได้มี skill อะไรที่น่ากลัวนะครับ ก็มีแค่2 skill คือ skill แรกก็จะเป็น skill แบบดูดเข้ามานะครับผม ซึ่ง skill เนี้ยยืนแทงไปได้เลยครับ ส่วนอีก skill นึงเนี่ยจะเป็น skill Ignition Break ซึ่งอันเนี้ยถ้าโดนไปคือตายห่าแน่นอนนะครับ คือถ้าเกิดเราเห็นเขาไล่ช้าๆเนี่ยให้เราเดินหนีออกมานะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็น skill ดูดนะไล่เร็วเห็นไหม เนี่ยพอเห็นไล่ช้าๆเนี่ยให้เราเดินหลบมาครับ แล้วมันก็จะไม่โดนนะครับก็คือให้เราทำอย่างเงี้ยวนๆซ้ำๆไปครับจนกระทั่งบอสตายนะฮะนอกเหนือจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยก็คอยเช็คเลือดดีๆแล้วกันเพราะว่ามันก็ตีแรงแล้วก็แม่นด้วย นี่ก็คือเกือบตายห่าเหมือนกันนะ โอเคพอฆ่าบอสแล้วเราจะสังเกตนะครับว่าดาบ Lindy Hop ไม่มีจริงนะครับผมก็ให้เราข้ามไปต่อเลยครับ เหมือนเดิมครับเดินข้ามไปเรื่อยๆจนไปถึงห้องบอสชั้นสุดท้ายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นบอสที่มีตัว Stefan อยู่นะครับผม โดยบอส Stefan เนี่ยเลือดก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าไม่ได้มี skill อะไรที่น่ากลัวเลยนะครับก็คือเรียกง่ายมันจะตีเราโง่ๆเลยแต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ว่าตรงที่ว่าเวลาเลือดมันเหลือ 20% เนี่ย ก็คือมันจะไล่ Earthquake นะครับซึ่งถ้าโดนเข้าไปก็คือ one shot kill เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จริงๆเนี่ยมันมีวิธีหลบนะ คือมันหลบได้แต่ว่ามันหลบยากมาก เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ โอเคที่สังเกตผมมายืนตรงเนี้ยเพราะว่าจุดสุ่ม Earthquake เนี่ยมันจะทั่วห้องนะครับผมการที่เรายืนอยู่ที่ริมสุดเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีโอกาสรอดจาก Earthquake ได้มากขึ้น โอเคถ้าเกิดว่ามีลูกน้องตามมาก็ฆ่าลูกน้องไปด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็ตีบอสตามปกติเลย ซึ่งก็ผมจะ skip หน่อยนะเพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจริงๆอาจจะ skip ไปถึงเลือด 20% เลยก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมเนี่ยคือวงม่วงๆเนี่ยก็คือจะเป็น Earthquake นะครับผมจะเป็น skill Earthquake ซึ่งถ้าเกิดว่าวงมันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยคือหลบแทบจะไม่ได้นะครับจริงๆอะถามว่าหลบได้ไหมคือเราหลบออกมาไม่ให้อยู่ในวงก็ได้ครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะไปทั่วห้องไงถ้าเราหลบชุดแรกไปแล้วเราต้องรีบฆ่าบอสให้ตายนะครับแต่อย่างกรณีผมเนี่ยผมโชคดีที่มาวงมันไปอยู่ตรงกลางเนาะผมก็อยู่ตรงริม ก็จะไม่เป็นไรนะครับผม แต่พอหมด Earthquake ชุดแรกต้องรีบฆ่านะเพราะว่า wave ต่อไปเราก็การันตีไม่ได้ว่ามันจะมาโผล่ข้างๆเราหรือเปล่านะครับ ผมจะกด Berserk แล้วก็รีบๆฟันให้มันตายนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ Lindy Hop ไม่มีจริงนะครับผม ไหนๆก็จบแล้วต่อไปก็จะขอบอกว่าเส้นทางของ Channel เนี่ยต่อไปจะมีทั้งคอนเทนต์รูปแบบเซิร์ฟ private และเซิร์ฟแท้ปะปนกันไปนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ